ถ้าไม่ระวัง สมมติว่าเราจะข้ามสะพานเข้าป่า มันไม่มีสะพานใหญ่ๆ มันมีท่อนไม้วางพาดลำห้วย เสร็จแล้วข้างล่างก็มีจระเข้
อุ้ย ร่วงลงไปได้ไหมเนี่ย
ถ้าใครร่วงลงไปจากไม้จะโดนจระเข้ นี่ เพราะฉะนั้นเวลาข้ามสะพานไม้ ลำห้วยในป่าต้องเดินระวัง เดินยังไง
ทำยังไงไม่ให้ร่วงนะ ทำยังไงดี
นี่ต้องกางแขนต่อเท้า
จระเข้อ้าปากกว้างมากเลย จระเข้ตัวใหญ่ ตบมือหน่อย เย้
จะมีใครเดินได้ไหมเนี่ย จริงเหรอ โอเค เนาะ ไปก่อน ยังไม่ได้ให้ขึ้น ดูก่อน ดูตัวอย่าง
ดูวิธีก่อน
ดูก่อน วิ่งได้ไหม
นี่นะ
กระโดดได้ไหมคะ เดินไปพร้อมกันสองขา อย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้
มันแคบลูก มันแคบ ต้องทีละข้าง
ดู แล้วก็ต้องกางแขนด้วย นี่ แล้วก็ต่อเท้าด้วย นี่ เพราะว่ามันแคบมาก
จระเข้ตัวใหญ่มาก ว้าว ใครอยากทดสอบ
โอเค อ่ะ ขึ้นไปดีๆ จึ๊บ ทรงตัว อ้าว ไม่ใช่อย่างนั้น no
ไม่ได้สไลด์ลูก ก้าว
ครูไม่ได้บอกให้สไลด์ ต่อเท้า โอเค ต่อเท้า ต่อเท้า ลงไป
เย้
ไปอีก no no ไปนะ กางแขนได้ลูก
ว้าว
โอเค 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 เชิญ มา มา ไปนั่งก่อน เติม ขึ้นไป ไม่จับคุณครู กางแขน เออ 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 เออ
เย้ มาแคปมา ตังกลับไปนั่งลูก กลับไปนั่งก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่ลูก ตังนั่งนู่นเลยที่เดิมลูกไป
เดินด้วยตัวเอง เดินด้วยตัวเอง กางแขน ก้าวขาไป
โอ้ เก่งมาก
ก้าวไป
เย้ เยี่ยม เยี่ยม
ทีละคนนั่งรอก่อน ไป ขึ้นไปค่ะ ชึบ ใจเย็นๆ นะคะ อินเตอร์ไปนั่งก่อน ให้เพื่อนเดินด้วย เชื่อมา ไป ป้ามา
กลับไปที่เดิมลูก
ใครเดินแล้วนั่งดูเพื่อนก่อนลูก ให้เพื่อนเดินด้วย จะได้ซ้อมทุกคน ก้าวทีละก้าว ทีละก้าว